สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้มีทั้งของจากร้านที่จีนแล้วก็ร้านที่ไทยเลยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ ชิ้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องเขียนนะคะ แล้วก็มีพวกของใช้ด้วยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นของจากร้านที่จีนค่ะ อันนี้จะเป็นปากกาลูกลื่นนะคะ ทำเป็นรูปกระป๋องค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคา แปด บาทค่ะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นปากกานะคะ ตัวฝาจะเป็นกระป๋องแบบนี้ค่ะ น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ เวลาใช้เสร็จก็เก็บแบบนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะคะ ราคา แปด บาทก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันนะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นลายแบบนี้นะคะ อันนี้ปอยซื้อมาตอน flash sale ราคา ห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ดูที่ชิ้นถัดมากันเลยนะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เป็นของจากร้านที่ไทยค่ะ อันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะคะ สติ๊กเกอร์ร้านนี้ลายน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้ราคา สามแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปอยสั่งมาทั้งหมด เก้า แผ่นค่ะ นี่ค่ะ จะมีลายนี้นะคะ ลายที่หนึ่งค่ะ ก็สุดท้ายลายที่เก้าค่ะ น่ารักทุกลายเลยนะคะ แล้วก็ทางร้านยังแถมมาให้อีกแผ่นหนึ่งด้วยค่ะ เป็นลายนี้นะคะ ชอบมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมากันนะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่ไทยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์สำหรับตกแต่งไดอารี่นะคะ อันนี้ปอยซื้อมาตอนเซลล์ราคาแผ่นละหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ ราคาหนึ่งบาทถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมากันต่อนะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นกล่องนี้ค่ะ อันนี้เป็นของจากร้านที่ไทยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นของแบบ pre-order ค่ะ อันนี้จะเป็นกล่องเหล็กสำหรับเก็บของนะคะ เป็นกล่องเหล็กสีขาวค่ะ อันนี้ปอยซื้อมาราคา สองร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เปิดแบบนี้นะคะ ดูดีแล้วก็แข็งแรงมากเลยค่ะ ทางร้านมีแถมสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็สวยแล้วก็น่าใช้มากเลยนะคะ อันนี้ชอบมากเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมากันต่อนะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นกล่องนี้ค่ะ กล่องนี้เป็นของจากร้านที่ไทยนะคะ อันนี้จะเป็นรางปลั๊กไฟค่ะ นี่ค่ะ เป็นรางปลั๊กไฟแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวเรียบๆค่ะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ลองเปิดดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นรางปลั๊กแบบนี้นะคะ ดีไซน์สวยมากเลยค่ะ เป็นของยี่ห้อ anitech นะคะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมากันนะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้จะเป็นวาชิเทปค่ะ ปอยซื้อตอนเซลล์เหลือหนึ่งบาทนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันต่อนะคะ จะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นของ flash sale นะคะ ที่ปอยซื้อตอนวันที่ เก้า เดือน เก้า ค่ะ สติ๊กเกอร์อันนี้ราคา หนึ่ง บาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันเลยค่ะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายจุดนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ในเซตหนึ่งจะมีสามแผ่นแบบนี้นะคะ อันนี้ปอยซื้อมาราคา หนึ่ง บาทเท่านั้นเองค่ะ ซื้อตอนลดราคานะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบเซตนะคะ นี่ค่ะ เป็นสติกเกอร์แบบเซตอันนี้นะคะ อันนี้ราคาเซตละ สิบหก บาทค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์แบบเนื้อวาชิเทปนะคะ อันนี้ มาดูที่ชิ้นถัดมากันค่ะ จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นของจากร้านที่จีนนะคะ จะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ปอยซื้อตอน flash sale ค่ะ อันสีเหลืองอันนี้ลดราคาเหลือ เก้า บาทนะคะ ส่วนสีชมพูอันนี้ลดเหลือ ห้า บาทค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ทางร้านมีแถมสติกเกอร์ให้แผ่นหนึ่งด้วยค่ะ มาดูที่ชิ้นถัดมานะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้ซองลายสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดาษโน้ตค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ปอยก็ซื้อตอน flash sale ราคา เก้า บาทนะคะ ลองเปิดดูที่ด้านในค่ะ นี่ค่ะจะเป็นกระดาษโน้ตแบบนี้นะคะ เล่มหนามากเลยค่ะ ลายก็น่ารักมากเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันต่อเลยนะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้จะเป็นโปสการ์ดสำหรับตกแต่งผนังค่ะ ปอยสั่งมาสองเซตนะคะ อันนี้ปอยซื้อตอน flash sale วันที่เก้าเดือนเก้าค่ะ ราคาเซตละหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ มาดูที่เซตแรกก่อนนะคะ ในเซตหนึ่งจะมีสามแผ่นนะคะ นี่ค่ะ เป็นสามแผ่นแบบนี้นะคะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ ราคาหนึ่งบาทถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่อีกเซตหนึ่งกันค่ะ นี่ค่ะ เซตนี้จะมีทั้งแผ่นเล็กแล้วก็แผ่นใหญ่นะคะ น่ารักน่าใช้มากเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นถัดมากันค่ะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพรมนะคะ เป็นพรมเช็ดเท้าผืนใหญ่เลยค่ะ อันนี้ปอยซื้อตอน flash sale วันที่เก้าเดือนเก้านะคะ ราคาผืนละหนึ่งบาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันนะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ อันนี้ปอยก็ซื้อตอน flash sale วันที่เก้าเดือนเก้าค่ะ ราคาเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นกระเป๋าแบบขนนุ่มๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันนะคะ ชิ้นถัดมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าอเนกประสงค์ค่ะ นี้ไปซื้อมาราคาผืนละหนึ่งบาทนะคะ ถ้าอันนี้ปอยเห็นลดราคาเหลือหนึ่งบาททีไรก็ต้องซื้อมาใช้นะคะ เพราะว่าใช้ดีมากเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนค่ะ อันนี้จะเป็นพวกสติกเกอร์นะคะ ปอยสั่งมาจากร้านนี้เยอะเลยค่ะ เริ่มที่อันนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบนี้ค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ราคาเซ็ตละสิบเจ็ดบาทค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์แบบเซตค่ะ อันนี้ราคาเซตละสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์แผ่นเดี่ยวนะคะ อันนี้ราคาสิบสี่บาทค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นอันนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ลายหมีค่ะ อันนี้ราคาเจ็ดบาทนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ดูที่ชิ้นต่อมากันเลยนะคะ จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้เป็นวาชิเทปค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ปอยซื้อมาตอนลดราคาเหลือหนึ่งบาทค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้ก็เป็นวาชิเทปที่ปอยซื้อตอนลดราคาเหลือหนึ่งบาทเหมือนกันค่ะ นี่ใส่แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นสุดท้ายกันค่ะ อันนี้ก็เป็นของจากร้านที่จีนนะคะ อันนี้ปอยซื้อตอนช่วง flash sale วันที่เก้าเดือนเก้าค่ะ เป็นสติ๊กเกอร์แบบกล่องนะคะ กล่องนึงมีร้อยชิ้นค่ะ อันนี้ลดราคาเหลือหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ลองเปิดดูที่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสติ๊กเกอร์ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ